สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง นะคะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel นะคะ จะแนบไว้ให้ใต้คลิปนะ พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงชะตาความรักกันหน่อยว่าในเดือนนะคะ เมษายนเนี้ยนะคะ จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ดวงชะตาของคุณที่เปิดออกจะได้รับสิ่งดีๆอะไรบ้าง ขอให้ได้รู้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆพิเศษอื่นๆเยอะแยะมากมายนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆที่ support Channel นี้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ subscribe like share และกระดิ่งนะ วันที่ตามแบบตะวันตกเหมือนเช่นเคยค่ะ แอดมินแนบไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เปิดดวงชะตาความรักราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายนค่ะ เอาละได้แล้วแม่ กรี๊ดสิคะ กรี๊ด <laughs> รออะไรกรี๊ด <laughs> The Lover ขึ้นแหมมีความสุขจริงๆ ว่ามีความสุขมากๆเลยนะ เปิดดวงชะตาราศีสิงห์ค่ะ ไหนดูซิ Five of Wands แหมมีใครหงุดหงิดใจที่เห็นคุณก้าวไปข้างหน้าหรือเปล่า เรามาดูกันนะ Nine of Wands ค่ะ โอ้ Energy someone from your past ยังคงวนเวียนอยู่นะ โอเค และ Energy ด้านหลังนะคะ Ten of Swords เรียกได้ว่า complete ยุติ เสร็จสิ้น สมบูรณ์แบบ พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ The Lover อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ Main Energy แหม ธาตุดินมาแรงนะหนนี้ เอาละ Nine of Wands ค่ะ ผู้อ่าน clarify ให้นะ เริ่มต้นใหม่สักทีนะคะ ฟ้าหลังฝนแหละนะ ราศีสิงห์ Eight of Cups ค่ะ อืม new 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 แต่มี energy ของ reunion ด้วย High Priestess อยู่ energy ด้านหลังนะคะ energy ของการตื่นรู้ รับรู้ความจริงอย่างมีสตินะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ quiet love นะคะ เอาละราศีสิงห์ แหมจะเริ่มจากตรงไหนดีนะ ข้อความเยอะแยะเต็มไปหมดเลย คงจะต้องคู่เป็นประเด็นก่อนแล้วล่ะ <laughs> นะคะ คู่ที่เป็นประเด็น ผู้อ่านมองดูถ้าคุณมีคำถามในใจนะ ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบแล้วหรือยัง สิ้นสุดแล้วหรือยังนะ คุณพักเบรกในความสัมพันธ์นี้มาได้สักระยะ อาจจะเกินกว่า หก เดือนถึง เก้า เดือนก็เป็นไปได้นะคะ คุณอยู่ในช่วงเวลาของการเรียนรู้ อาจจะเรียนรู้ที่จะก้าวต่อไป เรียนรู้ที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง Energy Saint Michael ออกมาบอกว่ามันเป็นฟ้าหลังฝนนะ ไม่ต้องกังวลอะไรใดๆอีกแล้ว เพราะไม่ว่าอะไรถ้ามันจะเกิดขึ้นมันจะต้องเกิดจากฝั่งเขานะคะ เป็นฝ่าย take action story นี้จบหรือยังยังค่ะ Energy ของ Page of Cups มันคือการ reunion อยู่แล้ว กลับมาใหม่ เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่มาพร้อมกับการแสดงออกซึ่งความรู้สึกมากกว่าที่เคยผ่านมานั่นเอง คนที่เป็นประเด็นด้วยอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ทีนี้เนี่ย energy หลักเลยนะคะ ออกมาบอกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อนข้างที่เต็มไปด้วยจาราซี่เนาะหรือว่าถกเถียงกัน มันมีปัญหาเรื่องมือที่สามแต่มองดูเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์อย่างเดียว อาจจะเรื่องคนในครอบครัวเขาเพื่อนเขานะฝั่งใดฝั่งหนึ่งนี่แหละเข้ามาเป็นตัวแปรทำให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันวุ่นวาย ผู้คนเยอะแยะเกินไปมันวุ่นวาย หรือก็อาจจะใช่ที่มีใครเข้ามาแทรกกลางแล้วทำให้เป็นปัญหานะคะ แต่ในท้ายที่สุดเมื่อคุณตัดสินใจนิ่งเงียบนะ Nine of Wands เนี่ยคือนิ่งเงียบไม่พูดไม่คุยไม่สื่อสาร เขาเริ่มรู้แล้วว่าเขาจะสูญเสียคนที่ดีที่สุดในชีวิตไปยังไงเขาจะต้องพยายามกลับเข้ามานะคะ เพราะการมีคุณไว้ในชีวิตเนี่ยมันคือความสุขที่สุดแล้วนะคะในชีวิตของเขาคุณเป็นคนที่อดทนมากนะ มีอะไรจริงๆรู้แต่ไม่พูดนะคะ แล้วก็ไม่พยายามไปจี้เค้นถามด้วยอดทนเฝ้ารอนะคะ แต่ความอดทนมันสิ้นสุดลงแล้ว แล้วคุณตัดสินใจแล้วว่าปรง ปรงในที่นี้คือยอมรับมากกว่าว่าอะไรจะเกิดมันก็เกิดเถอะ ถ้าใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็สุดแท้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นว่าคุณเหนื่อยมาเยอะแล้ว พอสักทีควรจะได้สิ่งใหม่ๆที่ดีไหมนะคะ มีเกณฑ์ว่า อาจจะมีแล้วหรือจะมีเข้ามานะคะ เป็นอัศวินในเกราะส่องแสงประกาย ถือเหรียญแห่งความรักเข้ามาหยิบยื่นให้เป็น New Love เป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เป็นรักครั้งใหม่ ซึ่ง Energy หลัก Three of Cups ปฏิเสธไม่ได้นะคะ คุณจะต้องตัดสินใจเลือก แต่ในท้ายที่สุดจบสวยนะ Energy จบจบจบเยอะแยะเต็มไปหมดจบสวยนะจบสวยแน่ๆ เพราะคุณจะตัดสินใจเลือกคนที่คุณรู้สึกว่าเขาหรือเธอคนนั้นน่ะเป็นคู่ที่แท้จริง คู่ที่แท้จริงคืออะไร คือไม่ห่างไปไหน คือจะอยู่ใกล้กันคอยดูแลความรู้สึกกันและกัน และมองเห็นอนาคตร่วมกัน คุณจะมองไปตรงนั้น คุณจะไม่เอาความรู้สึกเดิมมาเป็นเกณฑ์นะ เพราะ energy ของ Ten of Swords เนี่ยมันคือ เรียกได้ว่าความรู้สึกอะไรใดๆเลย หรืออดีตที่ผ่านมาไม่ได้มีผลกับคุณนะคะคุณพร้อมที่จะก้าวต่อไปชีวิตเหมือนตายแล้วกลับฟื้นเหมือนได้เกิดใหม่ ซึ่งแทบไม่ต้องสาธยายว่าก่อนหน้านี้มันหนักแค่ไหน ผ่านพ้นไปแล้วค่ะ ถึงเวลาพักเหนื่อยแล้วก็มีความสุขกับความรักที่ดีที่คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเลือก แต่ถ้าคุณเลือกที่จะให้โอกาสคนคนนี้นะคะ เขากลับมาแน่นอน แต่ energy page คุณต้องเข้าใจนะว่าคนคนนี้ต้องใช้เวลาต้องการเวลา มันสำคัญว่าคุณพร้อมนะคะในการที่ให้เวลาเขาอีกหรือเปล่าเท่านั้นเองนะ energy มันก้ำกึ่งนะก้ำกึ่งว่าคุณอาจจะดูพิจารณาพฤติกรรม แต่ในขณะเดียวกันคุณก็อาจจะสานสัมพันธ์กับ new relationship ไปด้วยก็ได้ ซึ่งมันก็ไม่ผิด เพราะการจากไปเนี่ยมันก็เหมือนกับคนที่ยุติความสัมพันธ์ไปแล้ว มันไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือยุติไป มันก็คือไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ ถ้าเขาจะกลับมาอีก มันก็ต้องเริ่มต้นใหม่ เป็นคนใหม่ที่เข้ามาให้คุณพิจารณาอีก ไปพร้อมๆกับ new relationship ที่เข้ามาเป็นชาวธาตุดิน คุณจะได้รับโชคลาภนะคะ จากชาวธาตุน้ำแล้วก็ชาวธาตุไฟในเรื่องงานเงินแล้วก็เรื่องความรักด้วย ไปต่อได้เลยไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะเอาล่ะคุณคนโสดนะคะ โสดมาได้สักระยะแล้วแหละ เก้า เดือนบวกลบนะ แล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าดีลกับคนที่ไม่ใช่นะ คุณไม่ต้อง blame ตัวเองนะ Energy Nine of ขออภัยค่ะ Nine Wands นี่มัน blame ตัวเองอยู่พอสมควร เหนื่อยแล้วก็อาจจะบ่นตัวเองว่าแกเป็นอะไรนะ ทำไมถึงไม่สำเร็จสักทีนะ Energy Saint Michael ออกมาบอกว่าหยุด blame ตัวเองนะ เพราะอะไรคะ เพราะ Judgment ออกมาบอกว่าคุณออกเดทกับคนผิดก่อนหน้านี้ <laughs> ที่ดีที่สุดคือเร็วๆนี้คุณมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอคนที่ใช่ คนที่ถูกต้อง คนที่เข้ามาแล้วไม่ได้ทำให้คุณหนัก ไม่ได้ทำให้คุณเหนื่อย คนรอบข้างนะคะ หรือคุณมีเกณฑ์ได้ไปออกงานต่างๆเนี่ย งานสังสรรค์ งานมงคล งานบุญนะคะ การท่องเที่ยวคุณมีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอความรักนะคะ จากคนรอบข้าง จากการออกเดินทาง หรือว่ามีเกณฑ์จะต้องไปงานต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ย เรื่องการสื่อสารด้วย อาจจะในเว็บเดท date site ที่คุณอยู่มานานเนี่ย อาจจะมีคนเข้ามาคุยเยอะนะ ในเดือนเมษายนนี้มีคนเข้ามาให้คุย เข้ามาให้เลือก อย่างที่บอกถ้าใครเข้ามาแล้วรู้สึกดีแล้วเขาชัดเจนไปต่อได้ ถ้าไม่ใช่ Ten of Swords ก็ออกมาบอกว่ารีบจบนะ อย่ายื้อนานเหมือนคราวที่แล้ว มันทำให้คุณเสียเวลานาฬิกาชีวิตนะคะ บอกเลยนะ ถ้าออกเดทหรือว่าเลือกคนผิดเนี่ยนะคะ คือเลือกเพราะว่า ตอนแรกเหมือนดูว่าจะดี แต่หลังๆไม่ดี แต่ยื้อไว้เพราะเสียดายเวลา อันเนี้ยไม่เอานะคะ เพราะเวลาของคนเราแต่ละครั้งมีคุณค่า เราจะไม่ยอมนะคะ เสียเปล่าไปนะคะ ด้วยคนที่ไม่ใช่หรือว่าอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจ คือความรักอ่ะ มันคือการอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนะ ผู้อ่านมองว่ามันจะควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะคะ เอาละทีนี้มาถึงสถานะไม่ชัดเจน เมื่อไหร่จะชัดเจน เขาน่าที่จะเงียบอ่ะ ต่างคนต่างเงียบ แล้วจริงๆแล้วคุณเริ่มสานสัมพันธ์กับคนใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกดีแล้วด้วย เพราะคนคนนี้คุณอาจจะวิ่งตามจนเหนื่อย เป็นฝ่าย communicate อยู่ฝ่ายเดียว แล้วคุณรู้สึกพอละ เดือนเมษายนนะคะ คุณได้เริ่มต้นพูดคุยกับคนที่ซีเรียสในความสัมพันธ์นะคะ Nine of Pentacles แล้วก็รักจริงด้วย มีความรักมอบให้คุณเต็มหัวใจเลยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิต แต่คนคนนี้อยู่ๆก็จะกลับเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกดีแล้ว คุณก็จะมีคำถามว่ามาทำไมก่อนนะคะ เขาก็อาจจะบอกว่าขออยู่ต่ออีกได้ไหม คุณก็อาจจะตอบเขาไปว่าก็แล้วแต่นะ แต่ฉันมีคนคุยใหม่แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ในท้ายที่สุด Ten of Swords คุณจะตัดสินใจเลือกหนทางที่ทำให้คุณมีความสุข คุณจะเลือกคนที่ชัดเจนมากที่สุด เห็นที่ Main Energy ไหมคะ รักแท้อยู่ตรงนั้น ทำไมเราถึงจะไม่รับไว้นะคะ สั้นๆง่ายๆเลย สถานะไม่ชัดเจนเนี่ยจบแน่ๆ คุณเริ่มต้นกับคนใหม่ นะ ถ้ายังไม่มีนับจากนี้หนึ่งเดือนหรือหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งวันได้เจอคนที่ชัดเจน แล้วก็เป็นรักแท้ของคุณด้วยเช่นเดียวกัน Energy รักแท้ขึ้นนะคะ ราศีสิงห์บอกเลย กดยอมรับรักแท้ของคุณได้เลย คนมีคู่นะคะ ระมัดระวังเรื่องคำพูดนะ เอาจริงๆไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว แต่คุณอาจจะดีลกับคนที่ทำอะไรช้า คิดช้า ส่งข่าวคราวช้า มีความรัก รักมั่นคงนะคะ เขารักคุณมาก คุณก็รักเขามาก เห็นไหมคะ เต็มเลย แต่ว่า energy จะต่างกันหน่อยตรงที่คุณเป็นคนคิดอะไรแล้วก็ทำเลย คุณคาดหวังการเปลี่ยนแปลงอนาคต คุณคาดหวังการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ คุณคาดหวังชีวิตใหม่เมื่อจะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน อาจจะอยู่ไกลกันนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าก็อาจจะไป long distance ได้ หรือคนไทยด้วยกันนี่แหละนะ ทีนี้นี่ด้วยเรื่องงานด้วยเรื่องครอบครัวมันทำให้มาเป็นอุปสรรคปัญหาในการที่อนาคตเนี่ยมันอาจจะยังไปไม่ถึงไหนคุณทั้งคู่อาจจะคบกันมานานแล้วแหละเป็นปีด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับบางท่าน คุณก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจว่าทำไมช้าทำไมไม่ได้ดั่งใจหรือคำถามที่ถามไปทำไมไม่ตอบสักทีตอบช้าตอบคลุมเครือก็ให้เวลาเขาหน่อยนะคะเดือนเมษายนนี้เขาจะเริ่มพูดคุยชัดเจนขึ้นและถึงเรื่องแผนอนาคต Energy Engage อยู่ตรงนี้หลังจากที่น่าจะเถียงกันมานานนะมั่นไม่มั่นแต่งไม่แต่งอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะเถียงกันมาพอสมควรเดือนเมษายนได้ข้อสรุปนะคะว่าอาจจะนับจากนี้อีกสามเดือนมีเกณฑ์มั่นหมายก็ได้นะคะมีความเป็นไปได้เพราะ Energy Celebrate อยู่ตรงนี้แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การวางแผนช่วงปลายปีต้นปีถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นเพราะ Energy เขาช้านะคะคนคนนี้เป็นอะไรที่ช้าๆคุณอาจจะดีลกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือตัวคุณอายุน้อยกว่าเขามากนะคะ Energy ต่างกันค่อนข้างเยอะบางครั้งคุณแอบแอบเหนื่อยเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องเหนื่อยค่ะเซนต์ไมเคิลออกมาบอกว่านับจากนี้ดวงชะตาคุณกลับฟื้นแล้วนะคู่รักเนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างใจคุณนั่นแหละเพราะว่า energy ของความรักมันอยู่ตรงนี้ความรักสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้เสมอนะคะถ้าเขารักอ่ะเขาก็จะเต็มใจทำทุกอย่างเพื่อที่จะมีเราไว้ในชีวิตถ้ามีคนแบบนี้ก็ขอให้รักษากันไว้ให้นานๆจ้าเอาละพระพิฆเนศเปิดดวงชะตาอนาคตให้คุณค่ะ เปิดดวงชะตาอนาคตความรักราศีสิงห์กันหน่อยนะอืม เอาละอืมว้าวคุณได้หมายเลขสิบสี่ปางมั่งมีสีสุขเพิ่มพูนทรัพย์สินและสติปัญญาค่ะอย่างที่ผู้อ่านบอกสติปัญญานะคะมีสติปัญญาทำมาค้าเกิดมีสติปัญญานะคะดอกรักต้นไม้รักเบ่งบานมีสติปัญญาตัดสินใจเลือกคู่บุญบารมีได้อย่างถูกต้ององค์พระพิฆเนศท่านอวยชัยให้พรคุณแล้วในเดือนเมษายนนี้คุณจะมีสติปัญญาทำให้คุณมั่งมีสีสุขในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักด้วยนะคะตบมือรัวๆแล้วก็รับพรไปเลยนะ Answer of Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ ไหนดูซิเอาละมันเริ่มมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ๆหนทางใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามามองหามองให้เห็นหนทางใหม่ๆในการที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จความสำเร็จในความสัมพันธ์นะคะบางคนออกมาบอกว่ายากรอนานแล้วใครๆก็พูดได้ว่ามันคุ้มค่าสำหรับ คนที่เขาสำเร็จและทำไมคุณจะไม่อยากสำเร็จ คุณต้องดูซิว่าคนที่เขาสำเร็จเขาสำเร็จได้ยังไงเพราะเขาเริ่มสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เขาไม่ย่ำอยู่กับที่เขาไม่จมอยู่กับอดีตที่มันไม่สำเร็จ อันนี้เคยทำแล้วมันไม่ได้ ลองหนทางใหม่ดู เรื่องคู่ก็เหมือนกัน คุณจะนั่งอยู่บ้านเหมือนซินเดอเรลล่าสมัยก่อนไม่ได้ ซินเดอเรลล่าราพันเซลยุคนี้เห็นไหมคะ เขาก็เอามารีเมคในลักษณะที่พวกเธอออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอก ซินเดอเรลล่าเขาออกไปข้างนอก แล้วก็เจอเจ้าชายข้างนอก เจ้าชายไม่ได้เข้ามาหาเขาถึงในปราสาทราชวังหรือในที่ที่เขาอยู่นะคะ เขาออกไปในบริเวณที่ time frame ของคนทั้งคู่นะคะ ที่เส้นคู่ขนานเนี่ยมันหยุดแล้วก็มาประจบรวมกัน แล้วก็ขี่ม้าจนเจอกัน แต่ซินเดอเรลล่าเขาก็ไม่ได้สบายนะ เขาก็บอกบั่นฟันฝ่าใช้ชีวิตเหมือนเราเลย เหมือนเราเลยนะคะ แต่เขาได้เจอเจ้าชายของเขา มีความรักอยู่เต็มเปี่ยม แล้วก็มีความสุขในท้ายที่สุดนะ Romance Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้าง เอาละ Let go of control issue สิ่งที่คุณจะต้องทำ control เป้าหมายของคุณให้ดีและก้าวต่อไปได้เลย เพราะคุณจะได้รับรักแท้หรือรักแท้เข้ามาสู่ชีวิตคุณแล้วนะคะ Deception ออกมาบอกนะคะว่าดูให้ดี no ให้แน่ชัด อันนี้ว่าด้วยเรื่องของตัวคุณไม่เกี่ยวกับใครนะ ถามใจตัวคุณเองให้ดีนะ ว่าคนที่เข้ามาหรือคนที่มีอยู่หรือคนที่กำลังจะกลับมา เขาตอบโจทย์คุณได้ไหมนะคะ เป็นคนที่ใช่จริงหรือเปล่า อย่าเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่เด็ดขาด อันนี้ฝากไว้เลยนะคะ มีความสุขมากๆราศีสิงห์ดวงชะตาใหม่เปิดออกแล้ว จงไปใช้ชีวิตซะ ไปมีความสุขซะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ